ออมจะพาไปไหน เดินไปสิ อยู่ที่หน้าอุบลนะครับ
ก้อนใหญ่ๆนี่คืออะไร มะพร้าว
มะพร้าว
โอ้ต้นมะพร้าวแบบ วิ่งไปเลย
รอด้วยรอด้วย โอ้สวนอะไรมันสวนหญ้า
โอ้กลางหันกลางหันกลางหัน
ดูดูกังหันน้ำ
ไปดูตรงนู้นก่อนว่ามันเป็นอะไร
เขาเรียกกังหันน้ำ อูน้ำตกทาน
บ๊ายบายแม่ ทำไมเขาเอา เขาเอาเก้าอี้มานี่อ่ะ
มานั่งนั่นตรงนี้เลยนั่งนั่ง
หรือว่า
ชมวิว
ชมดูเฮ้ย อะไรเนี่ย
เนี่ยมานั่งมานั่งตรงนี้ใช่ไหมวิวไหม
เฮ้ยกลัวตกอ่ะ
เราไม่ตกเราเอานั่งชมวิว
จะไปไง
ไปนู้นไป ไปน้อง เรื่อย
เห็นกองไฟมัน
โอ้เขาทำอะไร
ไม่รู้อ่ะ
มันคืออะไรปะต้องเดินไปดู
ต้อง ต้องเดินเร็วๆว่ามันต้องเดินเร็วๆ
ไม่เคยเข้ามาทีนี้คือครั้งแรก ก็ถือว่า
เห็นปะตรงดูไกลโคตรไกลหันหน้าไปดูนู้นดู
สถานที่ดี เห็นแต่ทั้งนา โอ้โหแบบไกลเลย
มีสวนอยากขึ้น ด้วย
โอ้ที่นี่รถก็มาได้ตัวนี้
มีบันได บันได
เออ
พ่อ พ่อจ๋า พาน้องไปเล่นของเล่นข้างหลังหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวดูดีก่อน โอ้
มานี่ ยาสมบัติ
อะไรเหรอ
ยาสมบัติ หน้าอะไรเนี่ย
พระ ตอนนี้มาดูนี้มาดูนี้เดียว โอ้บังไฟก็มี โอ้นะอุบลรถไฟ มานี่มานี่มานี่มาดูมาดูถ่ายรูปแล้วก็รถไฟ
ฮะเพียงไข่
อ่านั่งนั่งรถสิ ของเล่น
น่าไม่ใช่ของเล่น
อยู่ไหม <laughs> หิน
ไข่ ไข่
ไปดูไปดูน้ำตกป่ะ
เขามีที่ระบายสีเหรอ
ป่ะไปดูเขาเป็นไง
เดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ หิน ขโมยหินดีกว่า
หินมันเออหินจริงด้วยป่ะไปดูนู่นป่ะ ไปดูน้ำตก เขาเรียกน้ำตกลำธารธรรมชาติไปดูไปดูน้ำตก
มันมีอันนี้อีกตะข่ายด้วย
เออไปดูน้ำตกลำธารธรรมชาติสิ
ขึ้นบันไดนี่ไง
ไม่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 
ขึ้นไหม
ขึ้นไปบ่
ขึ้นไป
เอาขึ้นไปเดี๋ยว
เพราะว่าเราอยาก
สวัสดีครับผมอ้าวขึ้นไป อีขึ้นไปเอา
มันไม่ตก
โอ้ โอ้บรรยากาศดีจังเลย น้องยอนน้อง
ขึ้นไปอีกไหม
น้องก็หอมขึ้นไปอีกเดียว อู้ตรงที่นั่งกินข้าวตรงนู้น
เฮ้ยกลัว กลัวตกในร่องเนี้ย ถ้าอยากขึ้นไปสูงยังไงกลัว
ขึ้นไปเลยนี่
เดี๋ยวบอกแม่ก่อนทักทายไว้ก่อน แม่ แม่
โอ้ยไม่ได้ยินนกยิงไก่
มันมีที่นั่งชมวิวอ่ะเฮ้ย
ชมวิว
เป็นโต๊ะอาหารได้เลยเนี่ย
ได้
ลงไปดีกว่า หวาดเสียว
เดี๋ยวพ่อลงก่อนพ่อจะต้องต้องลงก่อนน้อง <laughs>
นั่งลง แล้วก็ลง ก็ลง แล้วก็ลง เดี๋ยว พ่อลงไปก่อนเลย
โอ้ยเตี้ยหนึ่ง <laughs> ของตัวจะขึ้นเอง น้องอย่าขึ้นเอง
เดี๋ยวแม่เดี๋ยววัน วันได้รออยู่ตรงนี้ก็ได้นะ เออเออ จะได้เห็นกัน
ได้กับปวดขาเนาะ
<laughs> โอ้ตรงนี้ดูดูตรงนี้ก่อน โอ้ ดีจังเลย
บนได
ดูไปดูน้ำตกป่ะ
ไม่อยากไปนั่งเปด้วย เนี่ยนั่งมานี่มานี่ตามมา
ฮะ
มามาพาไปที่ด้วย
ทำไมไม่ไปล่ะที่นู่น
พาไปที่นี่ก่อน มานี่ก่อน
ไปไหนจะไปไหน
มาชมไข่ มาชมไม่หินก่อนนะจ๊ะ
โอ้กล้องเอาโป้ดีเลย ไม่สั่นเลย
เอาหินมาตรงนี้หน่อย ไม่หรอก
เอาโป้รีโน่ สิบสองนะครับนี่ครับ ไป
เดี๋ยวเก็บหินก่อน
น้องเข้าไปไป
เย็บ ไป ไปเล่นของเล่นกันไหม
ไป
ไปเล่นของเล่นไหม
คารู
ไม่อยากไปเล่นเป่าลมอ่ะไปเล่นเป่าลมก่อนไหม น้องเล่ เล่โดเล่ เล่เล่ เล่โดเล่ โดเล่ เดี๋ยวไปชม เดินชมของเล่นก่อน เราไปเล่นของเล่นกันไหม ไปเล่นของเล่นกันปะ ไปเล่นของเล่นไหม
ไป
บอกแม่กัน พี่ไปเลยไหมไม่ต้องบอกแม่
ไปวิ่ง วิ่งไปเลย โอ้ตอนนี้มือสั่นนะครับ โอ้ภาพยังนิ่ง มานี่มานี่เร็ว เราจะไปดูที่มีของเล่นด้วยนะครับ โอ้ณอุบลนะครับ
ไกลโคตร เนี่ยหันมาตั้งตั้งแอบแอบ
โอ้พนักงานเสิร์ฟอาหารเฮา <laughs> รอด้วย
มาเล่นของเล่นไหม แม่ แม่จ๋า หนูเรียกแม่อยู่ตั้งไกลอ่ะ เราจะไปเล่นของเล่นกันเหรอ ไป ไปเล่นของเล่นไหม มา มา ไม่อยากถือ ฮะ เดี๋ยวนะ อยากเล่นของเล่นอ่ะพ่อ
ก็เดินไปสิเดินไปสิ สระว่ายน้ำก็มี ดีจังเลย
เพราะว่าน้องจะขึ้นสไลเดอร์ใหญ่ใช่ไหม
ได้
น้องลองดู ไอ้เปล่าลงอ่ะ
โอ้บรรยากาศเข้ามานั่งเด่นชุ่มชิวๆอยู่นี่ดิก็สบายเลย
สบายสบาย มันมีที่นั่งแบบนี้ด้วย เพราะมันมีที่นั่งแบบนี้ด้วย
มีทุกอันเลย
เดี๋ยวไปเล่นอันใหญ่นี่ เล่นนี้ได้ไหมขอลองเล่นนี้ได้ไหม
เอาขึ้นไปดิล่ะ
ถ้าฝากน้ำหน่อย อยากเล่นแบบนี้
ไปหมด
ถอดรองเท้าก่อน
เอาขึ้นไปสไลด์ลงมาเลยนะ
หวาดเสียว
<laughs> โอ้มีเพื่อนไปเล่นด้วย สไลด์ลงมา
เอ้ยเสียวอ่ะ เสียว
พี่มันบ่ ไป เฮ้ยเขียนกันมามามา
มา
ดูดิอ้าว
เล่นแป๊บเดียวเล่นแป๊บเดียว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พาไปเล่นบิ๊กซีมา
<laughs> เอออยากเล่นด้วยจังเลย
ดูดิพ่อ โอ้
<laughs>
เสียว หวาดเสียวโคตรแรงอ่ะ โคตรแรงเลยไป ขึ้นไปมันมีฝันแรงขึ้นไปก่อนแป๊บเดียว เฮ้ย จ๋าดิให้ดูนับถึงสิบก่อนไปหนึ่งสองสาม สี่ห้า
ยิ้มมาปั๊มแขนก่อน
จะไปจับยิ้มแล้วนะ มันจะเจ็บไหม
พี่คุณมา
ลบออกไหมอ่ะ
โอ้ยไม่ออกติดตลอดชีวิตเลย
เจ็บเท้า
ปนัด น้องแม่ไปแล้วไป
อยากอยากเล่น
ไปไม่งั้นพ่อไปก่อนนะ
เล่นแป๊บเดียว หนักเล่นซ่อนแอบมา ขอเล่นแป๊บเดียวเองได้ไหม
ไป
หนักเล่นซ่อนแอบมาแป๊บเดียว ขอเล่นแป๊บเดียว เล่นแป๊บเดียวไม่ได้หรอ
<laughs>
ของเล่น อยากได้
ว้ายพ่อไม่มีเงินเลย พ่อไม่ได้ซื้อเงินมาด้วย มาเดิน
แม่ แม่ไม่รอน้องอ่ะน้องเล่นสไลเดอร์
สไลเดอร์ก็เสียเงิน
ทำไมอ่ะ
เราไม่มีเงินจ่ายมาทำไมเล่นได้
น้ำอีหยัง
อย่าง
น้ำอะไร น้ำอะไร
โอ้
เดี๋ยวเปิดยังไงน่ะ
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยหอมหอม ถ่ายรูปถ่ายรูป
ตัวแช่เย็นแบบนี้
อีหยัง
น้ำอีหยัง
อันนั้นคือน้ำอะไรนัด น้ำอะไร
มีวิตามินที่น้องกินด้วยอ่ะ
ก็อยู่บ้านน้องก็มี
โอ๊ย
ขึ้นรถ คลิปนี้เอาสนิทนะครับเออกลับมาเที่ยวได้ครับหน้าอุบลแบรนด์หน้าอุบล เปิดสองโมงเช้าฮอตสองสองทุ่ม
เอาขึ้นรถไปนี่
แก้ว